โอ้โอ้ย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 
อ๋อปูนี่กันแล้วปูนี่ตีน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จ้างหนีจ้างหนีอ่ะ
เอาไปเออ มาขอกันจะอี้เลยก็
เออเข้าต่อไปเลย
ปลานักเลงนี่ โอ้ เก็บขาคุ้มครอง
<laughs>
ป่ายังยาว
ป่าที่เป็นทอดขายแจ้งๆนั่นแหละ
ป่ายังนะ
ป่าเนี่ยอ่อนแน่
อ๋อ
มีกะได้กะ
ก็วันนั้นเปิ้นว่าเปิ้นตั้งถึงสองทุ่มได้กันปะเทอะปะเทอะอีว่ะ
โอ้
อันเขาก็อยู่ถึงสองทุ่มปุ๊ดกัน เนาะ
โลหลายร้อยนะป่านั่น ขึ้นป่าขึ้นอย่างเซตเขาก็เข้าไปไฟแล้ว
การจำละเต้น
ก็แล้วปั๊บเขาสั่งต่อไว้ตรงนี้
อืม เข้า
เขาเนาะไว้แค่ไหนก็
ทอดกรอบกรอบ
เหมือนแต่เจ้า
ไว้กับเด็ดถ้ามีเม็ด
นั่นน่ะ
เนาะเอาไปแขวนนะเขาคือนะป่อตัวบาทนี่กะ
ตัวละบาทก็นะ
อืม